สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องธรรมะ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ด้วยนะครับ เชิญรับชมสาระดีๆ เกี่ยวกับพุทธศาสนาได้เลยครับ
ข้าเป็นผู้มีปัญญาเหนือกว่าใครในเมืองไพศาลีนี้ ไม่มีผู้ใดสามารถเอาชนะข้าได้ความรู้ของข้าลึกซึ้งและแน่วแน่ใหญ่จึงต้องฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ถึงเวลาที่ข้าต้องพิสูจน์ความรู้ของตัวเองแล้ว ข้าจะไปเผชิญหน้าพระพุทธเจ้า เพื่อถามข้อสงสัยและแสดงความสามารถของข้าให้ทุกคนเห็น พระพุทธเจ้าข้าขอถามในเรื่องธรรมที่ลึกซึ้งเพื่อทดสอบความรู้และความจริงของพระองค์โปรดเมตตาตอบข้าเถิด
สัจจะความรู้แท้จริงมิได้เกิดจากการโอ้อวดหรือการแสดงตน แต่เกิดจากการเข้าใจธรรมชาติของสิ่งทั้งปวง และการปฏิบัติอย่างตั้งใจจงเปิดใจฟังด้วยความจริงใจ
ข้าจะตั้งใจฟังทุกถ้อยคำของพระพุทธเจ้า ข้าจะไม่ยึดติดกับความคิดของตนเองอีกต่อไปข้าจะเรียนรู้สิ่งที่แท้จริง พระพุทธเจ้าข้าขอถามอีกประการหนึ่ง เพื่อให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความจริงแท้คืออะไร และเราจะเข้าถึงมันได้อย่างไร คำสอนของพระพุทธเจ้าทำให้ข้าต้องกลับมาคิดทบทวนใหม่ ข้าจะไม่ยึดติดกับอัตตาอีก ต่อไปข้าจะมุ่งมั่นในทางแห่งความจริงและปัญญา